อาการขาหลังอ่อนแรงของสุนัขเดินไม่ไหวเป็นปัญหาที่พบได้บ่อย และอาจเกิดจากหลายสาเหตุตั้งแต่ระดับเบาไปจนถึงขั้นรุนแรง สาเหตุที่พบบ่อยก็ได้แก่ หนึ่ง หมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน สอง ข้อสะโพกเสื่อม หรือข้อสะโพกเคลื่อน สาม โรคเกี่ยวกับเส้นประสาท ระบบประสาท หรือสมอง สี่ โรคพยาธิในสมอง พยาธิในไขสันหลัง ห้า การบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ หก กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือโรคทางกล้ามเนื้อ วิธีการวินิจฉัยก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายทั่วไป เอ็กซเรย์กระดูก ตรวจเลือด ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สแกน ถ้าจำเป็น การรักษาก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุ หากหมอนรองกระดูกเคลื่อน ก็ต้องพักนิ่งในกรงอย่างน้อย สี่ถึงหก สัปดาห์ ใช้ยาแก้อักเสบลดบวม ถ้าเป็นเลือดข้อสะโพกเสื่อม ข้อสะโพกเคลื่อน ให้ยาลดอักเสบลดปวด อาหารเสริมข้อกลูโคซามีน คอนโดรจิน ควบคุมน้ำหนัก โรคเกี่ยวกับเส้นประสาท ระบบประสาทสมอง พยาธิในระบบประสาท ใช้ยาถ่ายพยาธิ หรือถ้าบาดเจ็บจากอุบัติเหตุก็ต้องเอ็กซเรย์ ผ่าตัดแก้ไข หรือให้ยาลดปวดและพักฟื้น สำหรับยาที่นิยมใช้กันก็พวกแอนตินอล ช่วยลดปวดลดอักเสบบริเวณข้อ calflex ช่วยบำรุงระบบประสาท ลดอักเสบ แนะนำให้ทานควบคู่กัน